การใช้ชีวิตในสหรัฐอเมริกาวันๆหนึ่งไปทำอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็มันมีความเหมือนความแตกต่างอะไรยังไงกับที่เมืองไทยบ้างนะคะสำหรับคนไทยต่างแดนเนาะ ด้านหน้านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะ มันจะเป็นรถเก็บขยะนะคะ ที่สหรัฐอเมริกานะคะ เขาก็จะใช้คนขับรถ คนหนึ่งเนาะ แล้วก็ เขาจะเป็นรถที่สามารถเก็บถังขยะ ได้อย่างนั้นเลยนะคะ เห็นไหมว่ามันคีบอะ คีบถังขยะแล้วก็ยกเท เขาก็ทันสมัยดีนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับนุ่นนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันค่ะ ก็คือนุ่นจะไปต่อใบขับขี่นะคะ ก็จะต้องไปต่อที่ DPS นะคะ มันก็คล้ายๆกับสำนักงานขนส่งนะคะของที่เมืองไทยนะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยในสถานการณ์ปกตินะ เวลาที่เราจะไปสำนักงานขนส่งเราก็แค่ไปแล้วก็ต้องไปนั่งรอนะคะ ก็จะค่อนข้างนานทีเดียว ตอนครั้งแรกที่นุ่นไป ทำใบขับขี่นะคะ ไปสอบใบขับขี่เนี่ย นุ่นนะไปรอตั้งแต่ประมาณ6โมงเช้าอะค่ะ ครั้งนั้นคือครั้งแรกนะ แล้วพอไปถึงใช่ไหม ก็คือนุ่นเห็นแบบแถวยาวมากเลยค่ะ คือมันยังไม่เปิด แล้วก็มีคนเนี่ยเขาไป รอกันอยู่ข้างนอกนะคะ ต่อแถวกันยาวมาก บางคนเอาเก้าอี้ปิกนิกอะค่ะ เอาไปนั่งรอข้างหน้า ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีนะคะ รถก็ไม่ได้ติดอะไรนะคะ ก็คือวิ่งได้ ไปเรื่อยๆนะ อีก 2 exit ก็จะถึงแล้วนะคะ สำหรับครั้งนี้นะคะที่จะไปต่อใบขับขี่เนี่ยนุ่นนะคะต้องทำการจองออนไลน์เนาะเนื่องจากด้วยโควิด situation นะคะที่เกิดขึ้นแล้วจริงๆแล้วนุ่นน่ะเพิ่ง ตัดสินใจ ว่าวันนี้ไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยค่ะก็เพิ่งจองออนไลน์ไปตอนประมาณ 11 โมงเช้านะคะแล้วก็ได้คิวเลยค่ะที่นี่ ก็ ทำการจองไปตอนบ่าย 2นะคะ เมื่อก่อนเนี้ยค่ะ คือมันจะไม่มีการจองออนไลน์ แล้วการที่เราไปทำใบขับขี่เนี่ย เราก็จะต้องไป สุ่มๆเอาว่ามีคนเยอะหรือเปล่า แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไปกันตอนเช้านะคะ แล้วคนก็เยอะมากๆ แล้วก็รอนานมากนะคะ ครั้งก่อนที่นุ่นไปเนี่ยก็รอประมาณ 2 ชั่วโมงได้เลยนะคะ
Turn Right onto DeWalt Street.
อยู่ไหนล่ะ นี่นะคะถึงแล้วนะ มันก็จะอยู่ในแบบไกลออกมาหน่อยนะ นี่นะคะอยู่ด้านขวามือนะคะ หาที่จอดก่อนนะ คือชอบมาที่นี่เพราะว่ามันก็เป็นแบบเขาย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่เนาะ มันก็จะใหม่สะอาดสะอ้านนะคะ ตอนนี้นะคะนุ่นก็มาถึงที่จอดรถแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างในนะ ก็มาก่อนเวลาประมาณ 15 นาทีนะคะ ก็ถ้าทำอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมา อัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันนะคะว่าครั้งนี้นะคะในการต่อใบขับขี่ที่นี่ในช่วงโควิดเนี่ยมันมีวิธีการอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันค่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวขอตัวสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะแป๊บหนึ่งหรือเปล่าเนาะทำการจองล่วงหน้ามานะคะ ก็คาดว่ามันน่าจะเร็วกว่าปกตินะ เดี๋ยวขอตัวสักครู่นะคะ แล้วก็มาเจอกันอีกครั้งค่ะ ก็พอเข้ามานะคะ ก็จะเป็น Texas Department of Public Safety Driver License Division นะคะ เขาก็ให้เลือก language ก็คือ English Do you have an appointment? Yes. เดี๋ยวขอใส่ phone number ก่อนนะ ค่ะก็เช็คอินเรียบร้อยนะคะ แล้วมันก็จะออก ticket มาให้เนาะ Thank you. ตอนนี้ก็กำลังรออยู่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นุ่นก็คือเวลาเข้าไปเนี่ย ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ย ก็จะต้องทำการเช็คอุณหภูมินะคะ พอเช็คอุณหภูมิเสร็จปุ๊บเขาก็จะใส่อันนี้ให้นะคะ ก็คือแปะเห็นไหมสีส้มๆเนี่ยค่ะ ก็คงเหมือนเป็นการแบบเช็คอินอะไรเงี้ยว่ามีการตรวจวัดอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพอเสร็จแล้วก่อนเข้าประตูไปนะ เราก็จะต้องใช้แอลกอฮอล์เจลนะคะ แล้วก็เราจะต้องใส่หน้ากากด้วยนะ ก็เข้ามาที่รถนะคะ คือเวลาที่ใส่หน้ากากนานๆเนี่ยค่ะ แล้วเวลาเราหายใจอะลมหายใจเราก็ตีขึ้นตา แล้วเรารู้สึกแบบตา ระคายเคืองเนาะ ค่ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ temporary driver license มานะ มันก็จะเป็นกระดาษ 2 แผ่นนะคะ มันก็จะมีรูปเราแล้วก็มี รายละเอียดนะ information เกี่ยวกับตัวเราอยู่ในกระดาษ 2 ใบนี้นะคะ แล้วทีนี้ค่ะใบขับขี่ของเราเนี่ยก็จะถูกส่งไปที่บ้านให้นะ ประมาณ 7-10 วันค่ะ แล้วเมื่อกี้ก็เล่าให้เพื่อนๆฟังใช่ไหมว่าพอเข้าไปปุ๊บนะคะเราก็ไปทำการเช็คอินนะคะ ค่ะก็คือจะเช็คอินนะที่ตู้อัตโนมัตินะคะ พอเช็คอินเสร็จปุ๊บ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะเดินมาถามเราว่ามาทำอะไร แล้วเขาก็จะให้แบบฟอร์มนะคะมาให้เราเพื่อที่จะทำการกรอกข้อมูลนะคะ พอเสร็จปุ๊บเราก็เดินไปนั่งรอที่เก้าอี้ค่ะ เก้าอี้นะเขาก็จะจัดแบบระยะห่างกันนะคะ ห่างๆกันไว้ เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดเนาะ แล้วทีนี้ค่ะ เราก็รอประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เราก็จะมีอาการเรียกค่ะ ให้ไปที่ช่องรับบริการนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนแบบ โทรทัศน์เนาะแล้วก็จะมีหมายเลขคิวของเรา แล้วทีนี้ก็ไปช่องรับบริการใช่ไหม ก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็แค่ เขาก็จะกรอกข้อมูลเนาะในฐานข้อมูลให้เรานะคะ แล้วเราก็ทำการเซ็นว่าข้อมูลโอเคถูกต้องนะคะ แล้วก็ปั๊ม นิ้วมือนิ้วโป้งของเราทั้ง2นิ้วนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ได้อันนี้มานะคะ ยังไงวันนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยที่มาเป็นเพื่อนกันนะ มาอยู่ด้วยกัน renew ใบขับขี่ของที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่าตัวเอง ใบขับขี่หมดอายุนะคะ ก็จะต้องทำการต่อ ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ประมาณ 33 เหรียญนะคะ แล้วแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมาแค่เปลี่ยนที่อยู่นะคะ ก็มีค่าธรรมเนียมที่ 11 เหรียญค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนนะ ขอบคุณมากนะคะ ที่มาอยู่เป็นเพื่อนกัน มาต่อใบขับขี่ด้วยกันนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นุ่นด้วยนะคะ ติดตามชมว่าคลิปต่อๆไป การใช้ชีวิตในสหรัฐอเมริกาวันๆหนึ่งไปทำอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็มันมีความเหมือนความแตกต่างอะไรยังไงกับที่เมืองไทยบ้างนะคะสำหรับคนไทยต่างแดนเนาะ อย่างนั้นวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ